สวัสดีครับผมกิตติชัย ปฏิภาณประเสริฐนะครับ เจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ผมขอเสนอคลิปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ่าอินทนูนะครับของชำนาญงานนะครับชำนาญงานนะครับ ทีนี้เวลาติดเครื่องราชเต็มยศนะครับ ชุดสุภาพบุรุษและชุดสุภาพสตรีนะครับ ตำแหน่งชำนาญงานนะครับท่านตามมานิดหนึ่ง นะครับ เวลานะครับชุดข้าราชการ ปกติขาวเนี่ย บาอินทนูจะสามช่อหนึ่ง สอง สามเป็นช่อเชพึกนะฮะสามช่อ อันนี้ของสุภาพบุรุษ ตรงนี้เป็นเข็มกระทรวงต่างๆนะครับอันนี้กระทรวงยุติธรรม ทีนี้เวลาติดเต็มยศ อันนี้คือตอเต่าชอช้างนะครับ ติธาพรนะครับช้างเผือก อันนี้ตอเต่ามอม้านะครับติตาพรมงกุฎไทย ส่วนเนี้ยตรงนี้เป็นแพรแถบเหรียญที่ระลึกในนี้ยังไม่มีเหรียญ นะครับจักรพรรดิมาลาหรือ เหรียญยี่สิบห้าปีนะครับ จะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าถ่ายถ่ายชุดปกติขาวธรรมดา จะใช้แพรแถบแบบนี้ ต่อเต่าชอช้างต่อเต่ามอม้าอันนี้ไม่มีเหรียญดื้อ ทีนี้ท่านตามมาตรงนี้นิดหนึ่ง สุภาพสตรี ก็คือชุด พิธีการเต็มยศนะครับของข้าราชการนะครับตำแหน่งชำนาญงานที่เกษียณเกษียณขอย้ำว่าเกษียณต้องมีเครื่องหมายนกอยู่ด้านขวามือนะครับนก อันนี้กระทรวงยกตัวอย่างนี้กระทรวงสากระทรวงเกษตรนะครับ เวลาติดหลังจากปีหกสองมาเป็นต้นมานะครับชุดพิธีการเต็มยศ ตรงนี้ต่อเต่าชอช้าง นะครับห้อยที่คอตรงนี้ต่อเต่ามอมานะครับห้อยที่คอลงมานะครับส่วนในนี้คือแพรแถบเหรียญที่ระลึก จะมีเหรียญจักรมาลาถ้าบางท่านไม่ได้ก็ไม่ต้องไปใส่ตรงนี้จะเออนี่คือเหรียญจักรพรรดิมาลาโทษนะครับจักรพรรดิมาลารับรายการไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีจักรพรรดิมาลานะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกธรรมดา แต่ถ้าใช้ชุดปกติขาวก็จะใช้แพรแถบสีแบบนี้ ต่อเต่าชอช้างต่อเต่ามอม้าแล้วก็มีเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับ ก็ยังไงฝากไปนะครับคมสันนะครับเป็นห้องภาพที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องการถ่ายชุดเครื่องแบบข้าราชการนะครับท่านมาแต่ตัวเปล่าๆนะครับที่ร้านมีทุกอย่างนะครับมาแต่ตัวได้ เครื่องแบบที่ร้านมีเยอะนะครับเป็นสองสองสองสามร้อยชุดนะครับเพราะมีร้านเช่าชุดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมมีเครื่องหมาย ท่านมาแต่ตัวมีเครื่องราชพร้อมนะครับ เปิดทุกวันนะครับแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับหยุดวันที่หนึ่งได้วันที่สิบหกนะครับถ้าหนึ่งกับสิบหกตรงกับเสาร์อาทิตย์เปิดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ